สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งนะคะ วันนี้พี่ปุ๊กพามาเล่นเกมเอ่อ Foliage vs Undead นะคะ ซึ่งก็คือ Plants vs Zombie นั่นแหละนะคะ เวอร์ชันนี้นะคะ เป็นเวอร์ชันที่ fan-made นะคะ เป็นแฟนๆทำเองนะ ไม่ใช่ของ อี เอ Game ทำออกมา แต่ว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวค่ะทุกคน แล้วก็มันก็เหมือนกับ Plants vs Zombie นั่นแหละ เอาละมาเล่นกันนะคะ จะบอกว่าเอ่อที่เขาทำเนี่ยมีแค่ด่านเดียวค่ะ แต่ด่านเดียวอะ flag เยอะมาก มาดูกันนะคะ อามาก่อนอื่นเนี่ย ภาคนี้มันดียังไงรู้ปะนี่ปลูกทานตะวันไว้ข้างบนหลังคาได้ด้วย รับรองทานตะวันไม่โดนกินแน่นอน แล้วซอมบี้จะออกมาจากไหน นี่ซอมบี้เดินมาแล้วค่ะ เดินมาแล้ว ระหว่างนี้พี่ปุ๊กขอปลูกฟาร์มก่อน ฟาร์มก่อนแป๊บหนึ่งโอเค เสียงมาแล้วเนี่ย เสียงมาแล้ว ทักทายอ่ะอ่ะวางไว้ตรงนี้แล้วกัน อ่ะตัวต่อไปก็ออกมาแล้วนะ เงิน เก็บเงิน โอเค อ่ะตัวนี้ก็มาแล้ว อ่ะวางไว้ตรงนี้ อ่ะตัวต่อไปมาแล้ว มากันเป็นขบวนแล้วทุกคน ใส่เข้าไป งั้นพี่ปุ๊กวางไว้สองอัน เพราะว่ามันมาสองตัวติดไง ช่วงนี้เป็นช่วงฟาร์ม ขอฟาร์มก่อน ฟาร์ม วางได้อีกไหม เฮ้ย วางได้อีก มาเลนนี้เหรอ ล็อตใหญ่จะมาแล้วค่ะทุกคน เขาบอกว่า ซอมบี้ล็อตใหญ่จะมาแล้ว ถ้าเกิดพี่ปุ๊กวางตัวนี้นะคะ เอาไว้ ตัวเนี้ยมันจะดี ดี ข้อดีข้อเสียก็คือมันตามเมาส์ค่ะทุกคน มันเล่นข้ามเลนได้ เห็นไหม มันเล่นข้ามเลนได้ ข้อเสียคือถ้าเกิดพี่ปุ๊กมาเก็บทานตะวันแม่งยิงอะไรไม่ได้เลย เออ ดังนั้นเลเวลหนึ่งนะ จะเอาไว้ เอาไว้แค่ตรงนี้แหละ โอ้โห พี่ปุ๊กว่าเอา slow ดีกว่า slow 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 เลนไหนมาเยอะ เยอะทุกเลน อ่ะอ่ะใส่ไปค่ะ พอตามเมาส์นะคะ สองตัวมันก็จะเร็วขึ้น มันก็จะฆ่าได้เร็วขึ้น ฮึบ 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 ทานตะวัน ปลูกเลนสามแล้วกัน โอเค ตามเมาส์ ตามเมาส์ ตามเมาส์มา ตามเมาส์ เฮ้ย ดวงอาทิตย์มันเข้า auto เลยเหรอ อย่างนี้ก็ดี โอเค โอเค เนี่ย แต่ถ้า ร้อยห้าสิบ ก็คือมันจะยิง ยิงเลน เลนของมันเอง โอเค ทานตะวันย้ายมาปลูกนี่ค่ะ เยอะขึ้นแล้วใช่ไหม มากันเยอะขึ้นแล้วใช่ไหม เก็บเงิน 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 ฉันละจนจริงๆ โอเค ปึ๊บ เก็บเงิน เก็บเงิน สโลว์ เนี่ยมันออกมาจากม่านหมอกค่ะทุกคน ทานตะวัน ปึ๊บ อ่ะ ใส่ครบทุกแถวแล้ว ใส่ครบทุกแถวแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราจะใส่ตัว สองร้อย ค่ะ ตัว สองร้อย ก็มันจะยิง ยิงในเลนของมันเอง ระหว่างนี้ ยังไม่ทันใส่ตัว สองร้อย <laughs> เราต้องมานั่งใส่ให้ครบแบบนี้ก่อน โอเค ฮึบ สโลว์ โอเค ให้ครบทุกแถว ใส่ โอ้ ข้างบน โหด นี่เลนมันเยอะมากกว่าเกมปกตินะเนี่ย อ่ะ ต่อไปไล่ตัว สองร้อยแล้วค่ะ ไล่ใส่ตัว สองร้อยแล้ว มันน่าจะมีเร่งเวลานะ มันไม่มี พี่ปุ๊กอยากวางวอลนัทเอาไว้ สักสามเลนทุกคน สามเลนเลย เพราะว่าดูท่าทางมันจะออกมาเยอะมาก เอ๊บ ค่อยๆ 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 ยิง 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 ปึ๊บ ยิง เอ้ย ดวงอาทิตย์พี่ปุ๊กลองไม่เก็บดิ ถ้าไม่เก็บมันจะเข้ามาเองวะ เข้าวะ เหมือนไม่เข้านะ เข้าปะเนี่ย เก็บก่อน ไม่ค่อยเข้า บางอันก็ไม่เข้า แต่อันที่อยู่ข้างบนหลังคาเข้าอ่ะทุกคน โอ้โห โอ้ ใจเย็นๆนะพี่น้อง ใจเย็นๆ จะวางตัวสโลว์อีกชั้นหนึ่งด้วย โอเค สวยงาม วอลนัท อะ อ่ะสอง สองร้อยอ่ะ slow อะ slow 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 เริ่มมาเยอะแหละเริ่มมาเยอะแหละ วอลนัทวอลนัทเอาเปิดอีกสองแถว ฮึบ อ่ะมาลุมเลนนี้มาลุมเลนนี้เลนเดียวเลยมาลุมเลนนี้ ลุมเลนนี้ มีตัวหนึ่งร้อยไว้ก็ดีเอาไว้ลุมเลนเดียว โอเค วอลนัทแตกง่ายมากเลยทุกคน ฮึบ ใส่ สโล เงินฉันน้อยเหลือเกิน โอเคใส่ทานตะวันตรงนี้ ใส่สองร้อยตรงนี้ วอลนัทเลนนี้ อ่ะ วอลนัทอู้หูข้างล่างจะแตกแล้ว ขอเงินหน่อยค่ะขอเงินหน่อยค่ะ เฮ้ยข้างล่าง ข้างล่างมาเยอะมาก เยอะไปไหม ถ้าถ้าไม่ตายจะใส่ระเบิด cherry bomb ถ้าไม่ตายจะใส่ cherry bomb ตายซะนะ โอเค โอเคขอตั้งค่ะขอตั้งขอตั้งขอตั้ง เก็บ snow pea เก็บ โอ้โหทุกคน ทุกคน มันเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะทุกคน ใส่ chopper ไหม อาจจะถอนระเบิดนะคะ โอเค หรือว่าเราฟาร์มน้อยไปหน่อยทุกคนว่าไหม อาจจะฟาร์มน้อยไป ใส่วอลนัทค่ะ นี่หัวเหล็กยังไม่มา อย่าเพิ่งมาเลยใจเย็นๆตอนนี้กลายเป็นตอนกลางคืนแล้วนะคะไม่มีเงินจากดวงอาทิตย์แล้ว อุ๊ย ตังค์น้อยมากเลยอะ หรือเราควรปลูกทานตะวันไว้อีกชั้นหนึ่งดี ทุกคนคิดว่ายังไง อาจจะขอปลูกแล้วเดี๋ยวค่อยไปลบ อาจจะขอปลูกเดี๋ยวค่อยไปลบ ตอนนี้เราน่าจะมาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ มันก็มาไม่หยุดเลยทีเดียว เฮ้ย ไว้เล่นนี้ก่อน โอเค อาจจะต้องปลูกจริงๆ ตังค์ไม่พอค่ะทุกคน น้อยมาก น้อยมาก เงินไม่พอใช้ค่ะ ระเบิด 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 ตัง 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 เอ่อ เราจะปลูกสองร้อย โอเค วอลนัทนี่มันวางซ้ำได้ไหม วางซ้ำไม่ วางซ้ำไม่ได้ วางนัท วอลนัทวางซ้ำไม่ได้ โอเค โอเค มันจะกลับมาเป็นตอนกลางวันอีกไหมเนี่ย โอเค เรียง เรียงสวยไหม เรียงสวย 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 นี่มาลุม ลุมเลนนี้ ลุมเลนนี้ ลุม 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 ฟาร์มอีก เพลงที่น้องๆได้ยินเป็นเพลงของ Plants vs Zombies ภาคหนึ่งนะคะ แต่ว่าเพลงของเกมจริงๆไม่ใช่ ไม่ใช่เพลงนี้นะ พี่ปุ๊กกลัวติดลิขสิทธิ์ ก็เลย เอามาใช้แทน นี่ใช้ Cherry Bomb นะคะ อ่ะ ใส่เข้าไป ฟาร์มใส่เข้าไป เออ เงิน เงินเริ่ม เริ่มมีมากขึ้นนิดนึงแล้ว ปึ๊บ เดี๋ยว เดี๋ยวถอนทานตะวันทิ้ง แต่ว่าขอใส่อันนี้ให้ ให้เต็ม เต็มสูบก่อน โอเค โอเค สองร้อย ปึ๊บ ถ้าถอนทานตะวันพี่ปุ๊กจะเลือกถอนแถวหลังนะคะ เพราะว่ามันอาจจะป้องกันได้ดีกว่าถอนแถวหน้า โอ้โห ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆนะ โอ้ ระเบิดแตกไปแล้ว โอ้โห มันมีตัวหัวกล้วยด้วย อุ๊ย แถวนี้ แถวนี้วานัทแตกแล้วอะ โอเค Chomper พี่ปุ๊กว่าไม่ค่อยไม่ค่อย work นะ อ่าเดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่ตัวสองร้อยเนี่ยใส่เข้าไป แทน Chomper โอ้โหใส่ระเบิดโอ้โหเดี๋ยวรอรอหัวหัวหัวเล็กเข้ามาก่อนเข้ามาใกล้ๆก่อนเออตูมอ้าวเลนล่างไม่ตะไม่แตก เงิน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  สองร้อย โอ้ย ทุกคนทุกคนโอ้โห หัวกล้วย วอลนัทนี่ห้ามขาดเลยทุกคนแตกไม่ได้นะแตกคือบ้านแตกเลยบ้านแตกสาแหรกขาดเลย โหทุกคน พี่ปุ๊กกลัวมากเลยอะเดี๋ยวนะเลนไหนเลนไหนมีโอกาสแตก สองร้อย โอ้เอาเข้าไป เอาเข้าไป วอลนัทแถวบน ระเบิด ระเบิดระเบิดอันนี้ก่อนตูมโอเค โอ้แตกแตกแตก เฮ้ย ทุกคนแถวบนแถวบน วอลนัทไหวไหม วอลนัทไหวไหม อันนี้ถอนไหมถอนแล้วใส่ตัวสองร้อย โอเคโอเค โอ้ย โอ้ยมันมันมาไม่หยุดจนฉันเริ่มเหนื่อยมากเลย โอเค เงินเงินเงินเยอะแล้วเงินเยอะแล้ว เงินเยอะเงินเยอะแล้ว ถอนใส่ตัวสองร้อย เดี๋ยวนั่งไล่ใส่วอลนัทให้เต็มไปเลย อ่าถ้าเข้ามาเยอะๆก็เดี๋ยวจะใส่ ระเบิด ตูม แต่ระเบิดดีเลย์ช้ามากค่ะ วางระเบิดอันนี้เร็วไหม กับดักพื้นเนี่ยเร็วไหม เฮ้ยอันนี้จะหลุดอ่ะ เฮ้ยแถวนี้จะหลุดอ่ะ ทุกคนแถวนี้จะหลุดอ่ะ ทุกคนเอายังไงแถวนี้จะหลุด โอ้โอเคอยู่โอเคอยู่ อุ้ยอันนี้ก็จะแตกโอ๊ยไม่ไหว ตูม แถวนี้หลุด โอ๊ยมันเยอะมันเยอะเกินไป ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว กู้ชีพ วอลนัทกู้ชีพ โอเคโอเคเราต้องถอนทานตะวันอันนี้ละค่ะใส่สองร้อยละ โอเคโอเคโอเค ใส่ตัวสองร้อย วอลนัท วอลนัทนี่ห้ามขาด ใส่ตัวสองร้อย ไหนไหนไหนดูดิโอ้โหโอ้โหมาเยอะมาก โอ้โหมาเยอะมาก โอ้โหมาเยอะมาก เดี๋ยว ตัวหนึ่งร้อยมาช่วยจัดการทีตัวหนึ่งร้อย โอเคไปพวกถอนทานตะวัน ฮึบ อุ้ยดูหัว ดูหัว วอลนัท ดูหัวดูหัวดูหัว เฮ้ยไอไอไอตัวเนี้ยยังพอไหวอยู่หัวเหล็กมาเมื่อไหร่นี้บรรลัย แป๊บนึง วอลนัทต้องรีบใส่หลายๆชั้นหลายๆชั้น หลายๆชั้น ถอนหูต้องมองกลับไปกลับมาค่ะทุกคน โอ้ย โอเคแถวบนแถวบน โอ้โหระเบิดไปทีไหม ตูม โอเค กลับมาใส่เอ่อถอนทานตะวันใส่สองร้อย เงินเยอะแล้วค่ะไม่ไม่ห่วงแล้ว ห่วงเรื่องวอลนัทมากกว่า ป้อมปราการของเราจะต้องคงทนอยู่ โอ้โหยิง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  ยิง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  เฮ้ยแถวนี้จะแตกแถวนี้จะแตก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตูม เฮ้ยแถวนี้ก็จะแตก โอ้ เชอรี่ เชอรี่ ชอปเปอร์งำ วอลนัท แถวไหน จะให้ใส่แถวไหน โหทุกคน ทุกคนไม่ไม่ไม่ได้การแล้วหัวกล้วยมา เอ้ยไม่ใช่หัวเหล็กมา ตูม เอาข้างบนแตกแล้ว ข้างบนแตก วอลนัท วอลนัทข้างบน โอเคระเบิดพื้น พี่ปุ๊กต้องการ cherry bomb ไว้ข้างบน เออ <laughs> เออคือว่าทุกคน ฉันไม่ไหวจริงๆนะ เอาจริงๆไม่ไหวจริงๆนะ ตูม โอเค ยังพอได้อยู่ โอ้ระเบิด ชอมเปอร์ ชอปเปอร์ ระเบิดเชอรี่ไม่ทำงานหรือยังไร โอ้โห ทุกคน ลาก่อน ลาก่อน <laughs> โว้ย รู้แล้วว่าจะมาเยอะน่ะ ตุ้ม อ้าว ระเบิด cherry bomb ตุ้ม โอเค ใส่สองร้อยใส่ slow อ่ะ ใส่สองร้อยใส่ chomper งับ อันนี้ใส่ระเบิด ใส่ slow ทุกคนหมดนี้คือหมดใช่ไหมหมดนี้คือหมดแล้วจริงเปล่า หมดนี้คือหมดแล้วจริงเปล่า หมดนี้คือหมดแล้วจริงเปล่า งำ งำ งำแถวเนี้ยไม่มีสองร้อยเลยอะ ทั้งหมดนี้คือหมดแล้วคือชนะนะ ถ้าชนะก็คือก็คือ ไอตัวนี้จัดการได้หมดเลยนะ โอ้โห ยังไงยังไงก็ต้องแพ้สักแถวหนึ่งอะยังไงก็ต้องมีแตกนะ ไม่สามารถไม่ให้แตกได้ โอ้โห บ้านแตกโอ้โหดูหมวกโอ้โห โอ้ เอออย่างน้อยป้องกันได้ สองแท็ก <laughs> ชนะค่ เรียบร้อยนะคะ โอ้ยยังกันได้สามแถวนะคะ น้องๆลองลองโหลดมาเล่นดูนะคะ เดี๋ยวพี่ปุ๊กทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะคะ ลองโหลดมาเล่นดูสำหรับเวอร์ชัน PC เท่านั้นนะ ถ้าเกิดมือถือก็เล่นไม่ได้นะจ๊ะ อ่ะโอเคค่ะ เจอกันใหม่ part หน้านะคะ ถ้าเกิดมีเกมอะไรที่แบบสนุกสนุกเดี๋ยวพี่ปุ๊กเอามาเล่นให้ดูอีกนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมจ้า บ๊ายบาย